นีเขามีผีตาโขนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ผีตาโขนมใขนีใครหรือเปล่าไม่เจอใครเลยเนี่ยเขาไม่รักแย่บ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพงษ์ท่านแล้วที่มาร้ำอยู่านี้ไม่ใช่คนหรือยังไงแล้วมีใครคนไหมเนี่ยไม่แน่ใจว่ะไปดูสิหน้าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันได้พี่ชายบัตลุงครับ<ม> คุณลุงคุณลุงทบไปเถอะคุณลุงคนนี้คุยไม่รู้เรื่องใส่พันปอมพันปอมยังเหลืองเลยบอกให้ดูคนนี้มาดูดิไอ้ต้องทำไล่ไปเลย เขาอินโดปีฟ้าเอ๋ยหมู่เอาเต้นลำเจ้าเป็นใครไม่สนใจขอไปจัดสถานที่แห่งนี้สัก าวบิลเ่ขาต้มไหม้ไปไีมพงไปซะขอ่เฮ้ยขงไม่กล้าหรอก

ที่นี่มีแข่งพาราลิมป uh ิกเหรอใช่ไหมใครเขาว็เจ้าอยากตายดาวสุญญาราชจะเป็นผู้ยื้อความตายให้กับเจ้าที่นี่เลยจะอยู่้เอาแล้วด้วยความตกใจเึงกลับไปลมไปลงไปลงทไมดลาจัน รู้ว่าเป็นตลกเลยย้อนไปหาตัวเองเลยครับเลือกที่ลงแล้วเขาจะเป็นลงผู้หญิงดูนี่มันจะมีควมตัวโอ้โห ล้มตะเขาทะลออกันเลย